ปีสองพันยี่สิบห้าต้องเป็นปีที่ตื่นตัวตลอดเวลาไม่สามารถเป็นปีที่ ขี้คานคันขี้คานก็คือ ก็คือที่รวยแล้วถ้าใครขี้คานอยู่ที่รวย ยุคนี้เป็นยุคของคน ขยัน อืม เฮาเฒ่าแล้วเฮาใหญ่แล้วนี่เฮาเล่น Facebook ให้มันมีประโยชน์ เฮ็ดคลิปเลี้ยวให้มันได้เงิน ข่อยบอกเสมอว่า Fc ข่อยนั่นตัดคลิปข่อยไปลงเลยให้มันได้เงินข่อยอยากให้ Fc ข่อยได้เงินคลิปเลี้ยวเขาพักขนาดเดือนละสามหมื่นสี่หมื่น แฟนคลับอ้อนขามอ้อมเอวข่อยนี่เจ้าเห็นว่าเขาตัดคลิปแล้วนะเขาได้เงินเดือนละกี่หมื่นหกเจ็ดหมื่นเขามีทีวีเขามาบอกคนคนเขาอยากคนหูแต่ข่อยอยากให้เจ้าหูว่า Fc ข่อยแต่ละคนที่เขาตัดคลิปข่อยไปลงนี่เขาได้เงิน เขาได้เงินกันนะ Facebook เขาให้เงินทุกวันนี้น่ะ Facebook จ่ายเงิน ติดตามผู้ใหญ่ฟินแลนด์ติดตามธรรมดาไม่ไม่ใช่ธรรมดานะได้เงินด้วยดูดคลิปมาบัดนี้เอาไปลงช่องนั่นช่องนี้ เหรียญขึ้นบุ้ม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 ขึ้นเดือนละห้าหมื่นหกหมื่นใส่แสบๆอืมงานกับผมไปเฮ็ดกูก็ตัดคลิปอย่างเดียวกูก็ติดตามอย่างเดียวชื่นชมยกย่องปอปันหลักกระเด็นเงินพร้อม สิ่งที่อยากให้ทำตรงนี้อย่าไปเรียกอย่าไปเป็นแบบว่าคนคนรุ่นเก่าที่แบบว่าล้าหลังแล้วมาเขียนเฟซบุ๊กบ้าๆบอๆอย่าทำตัวอย่างนั้นนะมันบ่ได้เงิน คอยอยากให้เพเฮ้ยติดตามผู้ใหญ่พี่แนวเนี่ยติดตามแบบได้เงินได้ค่ำได้ความสนุกและได้ได้คลิปเลี้ยว คอยอยากให้เจ้าได้เพื่ออย่างดวง อยากให้ได้สุขคนเงินน่ะเงินทองกองแก้วอยากให้ได้สุขคนอีดี คอยมีแต่ความอยากให้มุเจ้าได้คอยบ่ขี้ที่เด้คอยคอยขี้ที่เดี๋ยวคอยบ่เบาเด้ คันคอยได้ยายมุเจ้าได้นี่ไป เซเซเซไปไปจะมาเงียบใส่รถไป อย่างที่หัว เรามาเบามาหลวดบอบิ๊กได้หลักคิดคติชอบฟังมากครับว่าซั่น เฮาก็เว้าให้ได้ข้อคิดเนาะเว้าให้ได้คติเนาะเพื่อน เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะพูดน่ะ กิโลนึงเพิ่นเฮียนก็ได้ อืม เว้าไปโลดเว้าได้เงินได้คำก็เว้าโลดพี่น้องข่อยบ่ซีเรียสดอก ถ้าใครติดตามจะรู้ว่าผมก็เป็นอย่างนี้แหละก็ไลฟ์สดอย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วก็ไลฟ์สดมาอย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้ว ก็เป็นนักไลฟ์ไหม เขาเป็นนักไลฟ์เลยพี่น้อง นักไลฟ์สด ตดก็ไลฟ์ กินข้าวก็ไลฟ์ พาชมบรรยากาศ คันข่อยร้องเพลงข่อยก็ร้องเพราะได้ดอกพี่น้องข่อยร้องเพราะได้โดนดอกคันข่อยเว้าเนี่ยข่อยเว้าได้สุดพลังนั่นล่ะ นั่นล่ะข่อยก็บอกอยู่ว่าเล่น Facebook เล่นหยังนั่นได้เงินได้คำ Fc ข่อยนั่นเขาได้เงินกันเบิด เขาได้เงินกันหมดเด้ Fc ผู้ใหญ่ฟินแลนด์น่ะเขาไม่ใช่ว่าเขาจะมา เล่นเสียเงินอย่างเดียวเด้ เขาได้เงิน เขาได้เงินได้คำ เดี๋ยวละสี่สาหาหมื่นเขาก็เอาเด้ Fc ผู้ใหญ่ฟินแลนด์นั่น เรียก คือจังไล่ไล่ไลฟ์เสร็จจบนี่ใช่ไหมเนี่ยไลฟ์อันนี้จบเพื่อเขาก็จะตัดช็อตไปลง ช็อตสั้นๆ เขาก็ได้เงินคลิปเลี้ยวคลิปหยังเขาจ้ะล่ะ เดือนละสามสี่หมื่นก็อ้าวใครก็บ่เอาหยังใครก็บ่เฮ็ดหยังสิไปหาอยู่ไสเนาะ อยู่เฮียนอยู่ซ่านในเสื้อน่ะ Fc เฮาน่ะนะ สิไปหาเอาอยู่ไส โหลดแต่แอปน่ะนะตัดตะตอน่ะลง เนี่ยมันได้อยู่แล้วเนาะมันมีอยู่แล้วแหม
เป็นจั่งใดจ้าแม่แม่ Fc โตเกียวมิวสิค Fc พ่อไก่ Fc ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่แหละสาเหตุที่คนฮักเลาหลาย สาเหตุนี่แหละที่คนฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลาย แต่กี้ก็ฮักอยู่แล้วเด้พี่น้อง บัดเลามาให้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง เลาอนุญาตให้ Fc เฮ็ดคลิปตัดคลิปเลามาลง นี่คือความใจกว้างของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Fc ยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ สมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้พอลล่าก็บ่ได้มีรายได้บ่ได้มีอิหยังกับคลิปลงคลิปเรียวอิหยังเดะ ซุมื้อนี้ก็บ่ได้ดอกคลิปเรียวนั่นน่ะ เออ ได้ อั่น จากโบนัสได้อิหยัง ว่าแต่สิมาได้บ่กี่มื้อนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้มากได้มายดอก บ่ทันได้ได้เงินจักเทื่ออยู่ดอก อั่น จากคลิปเรียวนี่ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเลาเป็นคนใจกว้าง คนเลยฮักเลาหลาย แพงเลาหลาย ญ้อนว่าเลาอนุญาตให้ Fc เอาคลิปเลามาลง ตัดมาลง เลาบอกว่าให้ได้เงินได้ทองดีกว่านั่งอยู่บ้านซื่อซื่อ ไผสิบ่ฮักเลาบัดนี้พี่น้อง เอ้า จากฮักอยู่แล้วติดตามอยู่แล้วมาจากฟินแลนด์ว่าเออเพิ่นเว้าเก่งเว้าเป็น ห่าลางเทื่อก็คลายเครียดเนาะพี่น้องเนาะ ได้เบิ่งเลาตอนอยู่ฟินแลนด์น่ะเลาเป็นคนเว้าเก่งเว้าเป็นตาอยากหัว ก็เลยติดตามเลาซั้นเดะบัดนี้ ติดตามไปติดตามมา เอ้า เลาให้ Fc เฮ็ดให้มีรายได้ เลาบอกช่องทางเลาอันนั้นอันนี้เลาอนุญาต แม่นบ่พี่น้องเลาอนุญาต บางคนก็สิบ่เข้าใจว่า ไปเอาคลิปเพิ่นมาลงจั่งใด อันนี้คือเพิ่นอนุญาตแหมพี่น้องได้ยินเต็มเต็มรูหูแล้วเนาะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อนุญาตให้ Fc ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะมีรายได้พู้นเดะ ไผสิบ่ฮักไผสิบ่แพง แม่นบ่พี่น้อง ก็ความฮักความแพงของเลา Fc ที่มีให้เลาก็นี่แหละ หนึ่งเลาใจกว้าง สองเลาน่ะเป็นคนคิดหยังเว้าหยังเลาเว้าตรงตรง เลาบ่เสแสร้งเลาบ่อันนั้นอันนี้ ก็คือโดยรวมก็คือตาฮักตาแพงอยู่แล้วหั้นล่ะ ยิ่งมาบวกกับการใจกว้าง ให้ อั่น Fc ตัดคลิปเจ้าของมาลงได้ มีผู้ใดเอาพี่น้องว่าสิอนุญาตให้คนมาตัดคลิปเจ้าของลง มีไผเอา พอลล่าบ่ทันได้เห็นผู้ใดมี อั่น ให้มาตัดคลิปเจ้าของลงนอกจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับบอสโนดเด้อ ที่เอ่ยปากอยู่ในโซเชียลนี่ว่าสามารถตัดคลิปผมไปลงได้เลย Fc คนไหนที่อยากตัดคลิปผมไปลงน่ะเอาไปได้เลยนี่แหละ พอลล่าได้ยินบอสโนดกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ล่ะสองคนนี่ล่ะ ที่กล้าลงโซเชียลที่กล้าไลฟ์สดบอกให้ Fc ตัดคลิปเจ้าของลง ใจกว้างดั่งมหาสมุทรแล้วใครจะไม่รักคะ เออ และผลบุญที่เลาเฮ็ดเนี่ย ผลบุญที่เลาให้ Fc ตัดลงนี่ มันก็หนุนหนุนส่งให้เลาให้ชีวิตเลาเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดธุรกิจหยังก็มีแต่ปังกับปังกับปังแม่นบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือบุญ บุญอีกทางหนึ่งเดะ ไม่ได้ไปทำบุญที่วัดนี่ก็ถือว่าทำบุญกับคนหลายมากพี่น้องแม่นบ่จ้า